สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านวันนี้เราจะมาพาไปเที่ยววัดผาตากเสื้อกันนะคะ วัดผาตากเสื้อจะอยู่ตรงไหนนะคะ อยู่ตรงอำเภอสังคม จังหวัดหนองคายค่ะ และข้างล่างที่เรามองเห็นอยู่เนี่ย ก็จะเป็นวิวของอำเภอสังคมนะคะอ่าส่วนฝั่งตรงข้ามที่เราเห็นนะคะ ก็จะเป็นแม่น้ำโขงและฝั่งของประเทศลาวค่ะ ด้านล่างของสกายวอล์กนะคะ ถ้าใครกลัวความสูงอย่าได้มองลงไปนะ วันนี้อากาศค่อนข้างดีค่ะ ไม่ค่อยมีแดดเลยต้นไม้ค่อนข้างเขียวนะคะ อากาศดีมากเลยค่ะอ่าและนี่ก็อีกมุมหนึ่งนะคะ ที่อ่าถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่เราสามารถเห็นวิวของฝั่งประเทศลาวได้นะคะอ่าพาไปชมกันเลยค่ะก็ทิวทัศน์ค่อนข้างสวยงามเช่นกันค่ะฝั่งนี้อ่าเดี๋ยวพาลงบันไดนะคะ เดี๋ยวจะซูมภาพให้ดูนะคะ ดูพี่น้องฝั่งของประเทศลาวนะคะ ว่าบรรยากาศนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ ฝั่งของประเทศลาวอ๋อเราจะเห็นสันดอนทรายที่โผล่ขึ้นมาเอ่อกลางลุ่มแม่น้ำโขงนะคะฝั่งนี้เราก็จะเห็นอำเภอสังคมนะคะ แล้วก็วิวของแม่น้ำโขงค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวค่ะ อ่าค่อนข้างสวยงามมากเลยค่ะ ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ